เริ่มต้นกันอันดับที่เจ็ดครับเป็นผลงานของสุริยนต์กุลพิมลหนุ่มหน้ามนคนหน้ามันตีลังกาท้าฝันจากชัยภูมิที่ลูกนี้แหกกฎธรรมชาติขึ้นฟาดแบบย้อนแสงลูกพุ่งโคตรเต็มแรงเป็นแต้มให้กับทีมชาติไทย
Wow.
อันดับที่หกเป็นของผู้ชายที่ท่ามากที่สุดในวงการตะกร้ออย่างธินกรพันเทศที่ลูกนี้โชว์สุดยอด skill ใช้ขาซ้ายข้างไม่ถนัดซัดสเต็มข้อเอาซะคนดูงงลูกลงเป็นแต้มไปอย่างสบายใจ แต่นั่นมันยังไม่หมดครับเพราะอันดับที่ห้าก็ยังคงต้องยกให้ธินกรเจ้าของหนึ่งร้อยท่าพันลีลาที่ขอส่งลูกหยอดซ้ายในตำนานให้ชาวญี่ปุ่นได้เล่าขานกันต่อไปลูกนี้เด็ดจริงๆคนญี่ปุ่นต้องร้องไห้แล้วบอกว่าสุโกย อันดับที่สี่ครับเป็นของซุปเปอร์บีอนุวัฒน์ชัยชนะที่ดูแลพังงาเฮ้ยอย่างกับนักมวยใช้จระเข้ฟาดหางไปแบบสุดสวยคู่ต่อสู้เห็นแล้วงงงวยเสียแต้มด้วยและอยากจะอวยว่าพี่มันสุดยอด อันดับที่สามก็ยังคงเป็นความเหนือเหนือของเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความคลาสสิกลูกนี้เห็นแล้วหน้าหยิกเพราะพี่แกไม่ต้องออกแรงฟาดให้เสียเหงื่อแม้แต่นิดใช้อกสะกิดเบาๆเป็นแต้ม อันดับที่สองในท่านคิดว่าการพักอกนั้นเหนือแล้วต้องมาดูลูกนี้ของเจ้าดิษธนวัฒน์ชุ่มเสนาที่มาขอเฮฮาด้วยการหลอกโหม่งเบาๆก่อนคู่ต่อสู้จะเอาตะกร้อกลับมาให้ยังไม่เหนือใช่ไหมนี่แน่จัดให้ใช้หน้าแข้งทำแต้มไปแบบเบิร์ดคัมซิวา และอันดับที่หนึ่งต้องยกให้เจ้าปายสุริยนต์ที่ทุกคนเห็นแล้วต้องยกนิ้วให้แต่จะเป็นนิ้วอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากเจ้าตัวเทคตัวจะขึ้นฟาดแต่มันคงจะง่ายเกินไปเลยใช้หัวโหม่งเบาๆเอาสักคู่แข่งรัดทมแล้วก็เอาลูกกลมๆข้ามตะข่ายเป็นแต้มไปแบบโคตรเหนือชั้นอันยังมันจะปะล่ำปะเหลือขนาดนั้น และนี่คือเจ็ดลูกทำแต้มสุดเหนือชั้นที่ดูแล้วมันเหมือนกินแค็ปหมูใครที่เผลอเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินตัวน้อยๆแต่ผมไม่เล็กนะครับได้มีกำลังใจทำคลิปสนุกๆกันแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ขอลากันด้วยความเหนือ ลาไปแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้า